ครับ ช่วงเย็นๆ เคยิ่งเจริญเครดิตครับ ผมเอารอกที่มันรักเจ้าของ <laughs> มาให้นะ ลองเลือกพิจารณาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นรอกคลาสสิกคลาสสิกวินเทจเลยนะครับ แต่ ผมว่ามันเหมือนสำลีครับ มันนุ่มอะครับเนี่ย มันแบบ ความนุ่มของมันนะครับ ไม่ต้องพูดถึงไม่ได้โกหกครับเนี่ยมันนุ่มแบบไม่มีเสียงเลยเห็นไหมครับนี่ หมุนเข้าไปนี่ ไม่มีเสียงเฟืองไม่มีเสียง อะไรเลยนะครับนี่ หมุนเข้าไป เลื่อนๆครับนี่ มันมีความทนทานในความนุ่มนวลนานว่าเข้าไปนั่น นี่ครับ มันสวยนะครับ ตัวเนี้ย ใช้ได้ทุกระบบอะครับ แต่ไม่รู้เป็นยังไงมันรักเจ้าของจริงๆ ไม่ยอมไปสักที สภาพ ก็จะมี ริ้วรอยของน้ำกัดที่สปูลนิดนึงตรงนี้ เป็น น้ำกัดสองที่สองที่ตรงนี้อีกที่หนึ่ง เนี่ยครับ ถ้าเอาไปใช้งานใส่เอ็นซะแล้วก็มองไม่เห็นนะครับ เห็นแต่ภายนอก วางไว้กับเบ็ดนี่คู่กับรอกใหม่ๆ รอกรุ่นใหม่ๆ มีอายครับ บอกโอ้โหคุณปู่ สุดยอดเลยสภาพคุณปู่ นี่ขนาดหมุนเร็วๆนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นี่นะได้ยินเสียงเฟืองไหม ไม่มี ไม่ได้โกหก ไม่ใช่สำลัก <laughs> ขำๆครับนี่ วินเทจครับวินเทจเสียงก็ดังกันกับมันดังแบบไม่ได้ดังแรงนะครับ มันดังแบบมีเสน่ห์ของมันนะครับแบบนี้ นี่ครับ แล้วรหัสเป็นตัว 5,000S นะครับ เป็น DX จะมีลาย S นี่คือสปูลสีทองนี่รหัสเขา บางทีโดนย้อมแมวแล้วนะครับ เอาตัว 5,000 ธรรมดามาใส่สปูลสีทองต้องดูด้วยนะครับ รหัสเขาก็จะมีตัวนี้ครับ S S นี่คือรหัสของสปูลสีทองโดยตรงเลยนะครับ DX คือมี ลายที่สปูล นี่ผมก็มั่วไป <laughs> ครับล้อเล่นครับ จริงๆครับรหัสเขาจริงๆครับ เปิดหน้ารอก โชเชะโชเชะเลยครับ มันเป็นคล้ายๆจะเป็นรุ่นใหญ่แล้วนะครับ เนี่ย roller สองชั้นครับ สองชั้น roller ไม่ติดไม่ตายนะครับ หมุนลื่น สภาพนี้ครับเขาขายกัน1,500 1,600นู่นแหละครับ แต่ผมขายหลัก ต้นๆเองครับ นี่ ไม่แพงครับนะลองสืบราคาดูได้ในโลกโซเชียลสมัยนี้พิมพ์คำว่า อะไรอะ Daiwa Sprinter DX มันขึ้นมาหมดแล้วครับว่าใครขายถูกขายแพง ไม่รู้จะไปแข่งราคาเขาทำไมว่ามันเช็คราคากันได้เราก็เอาที่เราพอมีทุนพอไปต่อทุนได้ดีกว่า เนี่ยครับสภาพ เป็นรอกที่รักเจ้าของอีกตัวหนึ่ง ถ้าไม่ไปจริงเดี๋ยวจะเก็บไว้เล่นเองเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับ BG เลยนะครับนี่ ผมว่าแข็งกับ BG เสียอย่างเดียวคือ BG อ่ะเขาเป็น2แกน2ชั้นแต่อันนี้มันเป็นแกนใหญ่ก็จริงแต่มันเป็นแกนใหญ่ชั้นเดียว BG ก็ BG นะครับ <laughs> ผมว่าแข็งแกร่งสู้ BG ได้สบายสบายครับ ใส่ไม่ลงอีก จะทำพ่อเสียหน้าสิลูก ใส่เข้าไป ปึ๊บลื่นๆนุ่มๆครับ นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน นะ ยุค 90 ที่ชอบแนววินเทจนะครับเนี่ย จัดได้เลยครับตัวนี้ ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอน เชื่อไอ้เรืองครับ ไม่ต้องเชื่อผมครับเชื่อไอ้เรือง <laughs> นี่สภาพ วิ่งวิ่งวังวังแวบแวบ นี่ใส ข้างนี้ใส นี่ น็อตไม่มีรอยถอดนะครับ นี่ หมด ไม่รู้จะให้ดูอะไรแล้ว เดินหน้าถอยหลังกึกทุกแก๊ก ทุกขยัก ล็อกตายล็อกได้หมด ไม่มีวืดไม่มีว่าวเบรกไม่มีกระเด้าดึกๆ ไงครับ ไปได้ทีเถอะอย่ามารักผมเลยลอก <laughs> อ้าวหาเนื้อคู่ครับหาเนื้อคู่ ใครสนใจเหมือนเดิมครับราคา ใต้คอมเมนต์ จุ๊บจุ๊บ